ค่ะ เจอกันอีกคลิปนะคะ ตัดแต่งกิ่ง ต้นคูนหน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ ต้นคูนค่ะ ถอยหลังดูนิดนึงนะ ต้นคูน มันจะกิ่งจะถึงเสาไฟ สายไฟ ก็เลยเอาลงมาเต็มเลย อยู่หน้าบ้านเต็มเลย นี่เดี๋ยวจะเก็บเข้าถุงนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วตอนนี้กำลังจะตัดมะม่วงต่อนะคะ เยอะแยะเลย เดี๋ยวให้ดูตัดกิ่งมะม่วง ข้างบ้าน ติดรั้วเลยค่ะ
นี่เอาไหม
เอายอดมันค่ะ เอาแต่ยอดมันลงให้หมดเลย ไม่ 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 อันนั้น ยอด อันนี้มันก้านใหญ่ ยอดปลายยอด เออ มันจะเป็นสอง เอายอดมันนะคะ เพราะมันจะได้เป็นพุ่ม นั่นแหละ ยอดนั่นแหละ ให้มันมีใบล่าง เวลาตัดมันจะได้แตกกิ่งใหม่ อ่ะ ชึบ เออ ยอดทุกยอด
อีกก็พอ
อันนั้นอีกยอดในอีกค่ะ นี่กิ่งมะม่วงนะคะ ตัดปึ๊บ แล้วก็เคลื่อนมาทางขวาที่มียอดทุกอันก็ตัดออกนะคะ มะม่วงเขียวเสวยปลูกไว้ค่ะ จะได้กินหรือไม่ได้กินก็เอาร่มไว้ก่อน ตัดทุกยอดมันจะได้ไม่เป็นพุ่ม มันไม่ต้นใหญ่ เพราะบ้านเราอยู่ เป็นบ้านทาวน์โฮม ต้นใหญ่ไม่ได้ บ้านมีบริเวณข้างบ้านจำกัดค่ะ นี่ค่ะ คุณสามีตัดกิ่ง ตัดยอดค่ะ ให้แตกพุ่ม หลังจากนั้นเดี๋ยวจะหมดยอดต้นนี้ทุกยอดเลยนะพ่อ เตรียมเอาทุกยอดเลย เสร็จแล้วค่อยมะขาม ถ้าไม่มีแรงวันนี้ก็เอาวันหลัง เอามะม่วงก่อน เดี๋ยวตุ๋ยเก็บ
นี่นะถึงแค่นี้
จ้า เอายอดมันทุกยอดเลยนะมะม่วง พอมะม่วงวันนี้ เอาทุกยอดในมะม่วงก็พอวันเนี้ย มันจะได้ไม่บังพืชผักสวนครัวเรา มันจะได้แดดด้วย ใบไม่ต้องลามมากนะคะ คลิปนี้สองตายายช่วยกัน คุณตาก็แชบแชบใหญ่เลยตัด คุณยายก็เก็บ รอเก็บใส่ถุง ให้รถขยะมาเอาไปทิ้ง ตัดทุกยอดเลยนะคะพ่อ โอเค คลิปนี้ก็พัฒนาได้ตัดสองต้นนะ ตัดกิ่งต้นคูนกับต้นมะม่วงเขียวเสวย เอาแค่นี้ก่อน วันนี้มะขามเดี๋ยวค่อยเล็มใหม่วันหลัง หมดแรงแล้ว เพราะเพิ่งไปธุระมา คุณสามีเป็นพลขับค่ะ คลิปนี้เจอกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวตัดแต่งกิ่ง หน้าฝนเยอะแล้ว ผลไม้ เอ้ย หมากรากไม้ข้างบ้าน ต้นไม้จะต้องพัฒนา เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ